อะไรครับ อาจารย์เขา
สามแซบ
สามแซบทุกคนดูเก้าอี้สิทุกคนเห็นม้าไหม
ยำสามกรอบ
มีม้าเนี่ยมีโอ้โห
ม้าหมุนแต่เขาไม่ให้กูจะนั่งเขาไม่ให้กูนั่ง
ทำไมอะ
ก็เขาบอกเขาไม่ให้นั่งไงถ้ากูขอนั่งแล้วเขาไม่ยอมให้นั่งกูชอบม้าหมุนมากที่สุดในโลกเลย
เออทุกคนให้ให้อาจารย์นั่งไหม
นี่กูเดี๋ยวกูจะไปทำไว้ที่บ้านบ้าง
ทำเป็นสามแซบเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวกูนั่งไลฟ์สดกูนั่งไลฟ์สดฉากแบบเนี้ย
เอออาจารย์ดีนะ
เออน่า work นะ
อาจารย์เขาบอกขอน้ำให้อาจารย์หน่อย
ไปรายการไหนมาก็ไม่เคยเจอฉากอะไรอลังการขนาดนี้นี่รายการแรกที่เห็นฉากอลังการ
อาจารย์เขาบอกอาจารย์หน้าหวานมาก
หาซีฟิลเตอร์ลอยหน้ากูขนาดนี้
ทุกคนไม่ใช่ฟิลเตอร์ สวยไหมล่ะ อาจารย์หน้ามุ้งมิ้งไหมพิธีกรจะโดนกินหัวไหมอาจารย์วันนี้
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
กูไปที่ไหนโดนด่าที่นั่น
เออ
ต้องโดนด่ากันทั่วหน้า
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
ผิวเนียนมากมึงดู
ไม่อาจารย์ช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะหรือเปล่า
ดื่มน้ำเยอะ
ดื่มน้ำเยอะเอาทุกคน
ส่งของขวัญให้เขาหน่อยเร็ว
เอออาจารย์หนูไม่ได้ของขวัญเลยอะ
สงสารเปิดการมองเห็นหน่อยอย่าลืมกดจอกดใจด้วย
คอย
กดจอกดใจเคาะจอเคาะใจ
ยังไม่เคยเห็นสิงโตไม่เคยเห็นอะไรเลยอาจารย์
ไม่เคยเห็นสิงโต
ยังไม่เคยเห็นสิงโตเห็นปลาวาฬจากแน็กชาลีของอาจารย์มีอะไรที่มันแบบเวอร์เวอร์กว่านั้นไหม
อะไรอ่ะไม่รู้มันมีอะไรเยอะๆจะก็ไม่รู้อ่ะเห็นมันมีบางทีมันมาเต้นอะไรอยู่ข้างหน้าจอเงี้ย
สติกเกอร์อะไรอ่ะ เออมี
ตัวเต้นๆอ่ะ
ไม่เห็นเลยทุกคน
สิงโตมีแล้วเคยได้หลายครั้ง
แฟนคลับอาจารย์ก็ไม่ค่อยมีเงินนะ
มี
เออ
แต่คำถามคือมันมากันครบหรือยัง
เออดูดิก็ไม่ค่อยมีนะอาจารย์ universe ใช่จ้ะ
ยูนิเวิร์สที่สูงสุดแล้วป่ะ
ยูไม่รู้ไม่รู้ว่าอะไร
ไม่สูงสุดใช่ไหม
น่าจะสูงสุดแล้วครับ
สูงสุด
เอาเหรอ
เพราะเวลาเวลาเอ่อมีคนให้เนี่ย มันจะขึ้นที่ TikTok เลยว่ามีคนนี้ให้คนนี้ครับ
ยูใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรคือที่สุด
อื ม เหนือที่สุดคืออะไรมันแพงอะ
เออทุกคนขอดูหน่อยอันที่สุดอาจารย์หล่ออ่ะจริง
เอาสิงโตไหมล่ะ
สิงโตมาสิงโต
ไม่มีตังค์
อาจารย์ของด้อมอาจารย์นั่นแหละไม่มีตังค์ซื้อน้ำพริกหมดแล้วมั้ง
ซื้อน้ำพริกหมดแล้ววันนี้อุดหนุนน้ำพริกไปแล้ว
เออ universe มามาอุ้ยมาแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
มีนกกระดาษนกกระดาษ
นกกระดาษอันนี้เวอร์ยังทุกคน
ยัง
ยังไม่เวอร์เลย
กระจอกงอกง่อยมาก
ว้า ทุกคนอ๋อซื้อน้ำพริกหมดแล้วเห็นไหมอาจารย์
เออซื้อน้ำพริกหมดแล้วไง
อาจารย์ขายน้ำพริกทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
บางคนมันเก็บเงินไว้ซื้อพรุ่งนี้ไง
เออ เอฟ ซี อาจารย์อย่าให้เสียนะเอาหรอพรุ่งนี้จะปล่อยใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งไง
เฮ้ยแต่น้ำพริกอาจารย์อร่อยจริงอ่ะอาจารย์เอามาไหมในวันนี้
อร่อยเอามาทำไมจะไม่เอามาอยู่ในห้องห้องโน้นอ่ะ
ไหนไหนไหนน่ะ ไหนอาจารย์ อาจารย์อย่าลืมนะไม่ใช่เอากลับบ้านนะ
เออเดี๋ยวเอาให้
ทิ้งไว้ด้วยนะอร่อยมาก
เอามาให้พิธีกรทุกคนเลย
โอเคแล้วทีมงานล่ะอาจารย์
ทีมงานก็เอามาให้
อ๋อมานะ
เดี๋ยวต้องเอามาไว้ห้องนี้นะ
ได้ครับ
ลืมนะอาจารย์ไม่ใช่หิ้วกลับบ้านนะ
เออไม่หิ้วกลับหรอก
หิ้วกลับนะ
เอาเขากลับไปทำหาอะไรที่บ้านกูเต็มโรงงานหมดแล้วเนี่ย
<laughs> อร่อยจริง
ขายดีจนผลิตไม่ทันตอนเนี้ย
อร่อยจริงอาจารย์
อร่อยจริงอร่อยจริง
เออมันไม่ได้แบบว่า
หากินรสชาติแบบนี้ยากมันแซ่บถึงซวง
อืม เออมี
ทะลวงถึงจิต
มีตะกร้าไหมเนี่ยจะได้ปักเลยเนี่ยตะกร้าเนี่ย
นี่ทำไมไม่มี
<laughs> อ่าอาจารย์มาสามแซบใช่จ้า
สามแซ่บ
แล้วอาจารย์ไม่ไปปูเสือรอมั้งเหรอช่วงนี้
แล้วก็ไม่เห็นเชิญอ่ะไม่เชิญกูจะสารแหน่ไปยังไงล่ะ
<laughs> หนูก็ไม่รู้ หนูไม่รู้ หนูก็ไม่รู้อ่ะ อาจารย์ดูดีจังวันนี้ใช่จ้านะสดจ้า
ฟิลเตอร์จ้า อย่าไปตอแหลเขา ทำเป็นสันดานเนี่ย
โอ้ย ใช่เสียงน้องไอจ้าอัดรายการจ้า มาทุกคนส่งคำถามมาเร็ว ใช่จ้าออกอากาศวันไหนไม่รู้ถามอาจารย์หนูก็จำไม่ได้
ก็คือบนพื้นก็จะรกๆอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็ไม่ได้รกอะไรนะคะ
โอ้นี่ไม่ได้รกเลย
มันรกอะไรอาจารย์
นี่ไม่ได้รกเลย
อาจารย์รู้ไหมรายการนี้มีมากี่ปีมีมากี่ปีแล้ว
อ๋อ
มันคือ
ใช้ที่นี่มาตลอดเลยเหรอ
ใช่
ไม่เคยเปลี่ยนเลยสิบสองปี
ใช่กี่ปีนะสิบสองปีอะ
เห็นคุณแพรรี่บอกสิบสองปี
สิบสองปีอะ อ่ะทุกคน
อะไร
มา ไม่มีสติกเกอร์อะไรเลยทุกคน
ปกตินี่เป็นคนสั่งห้ามไว้อาจารย์ไม่ค่อยให้ส่งสติกเกอร์
อ๋อเหรอโอเคไม่เป็นไรช่องนี้ส่งได้อาจารย์
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมันแบ่งครึ่งไง TikTok เอาไปครึ่งหนึ่งเราได้ครึ่งเดียว
อ๋อเหรอ
ใช่แต่เขาแบ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยให้ส่ง
อ๋อ
แต่หลังมาก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามาดู
อ๋อ มาค่ะคุณแพรรี่คุณมานั่งคุยก่อน
คุณแพรรี่ต้องยืน
อาจารย์คนเดียวก็เอาอยู่ค่ะ
ก็อยากอยู่สอง
กล้องมันแคบค่ะ
ใช่กล้องมันแคบต้องยืนข้างหลัง
ไม่ คุณแพรรี่
ขออนุญาตอาจารย์
นั่งได้คุณ
อันนี้ได้ค่ะ
ได้หรือว่านั่งนี่ก็นะ
ดิฉันถือได้ดิฉันถือได้คุณคุณนั่งเลยค่ะ
อ๋อนั่งตรงนี้ใช่ไหม
ดิฉันเกรงใจคุณคุณนั่งเถอะคุณแพรรี่
อะไร
เราเราเมาส์กันไปเรื่อยๆก่อน แล้ววันนี้มาคุยอะไรกันนะคะเนี่ย
อ้าวเป็นเจ้าของรายการเป็นโปรดิวเซอร์แต่ไม่รู้ว่าแขกรับเชิญ
ไม่รู้อ่ะ
คุยอะไรกันนู่นค่ะคุณแองจี้อยู่นู่นน่ะ
มาคุยอะไรงงมาก
แต่เดี๋ยวเราก็นั่งตรงนี้ใช่ไหม
เรานั่งตรงนี้ป่ะ
ไม่เราอ่ะ
หนูก็นั่งอยู่นั่นแหละ
จะถ่ายรูป
หนูก็นั่งอยู่นั่นน่ะ
นึกว่านั่งแบบอยู่รวมกันตรงนี้เหมือนแบบปูเสื่อรอ
ไม่ใช่อาจารย์อันนี้อาจารย์นั่งกับพิธีกรเลย
นั่งกองกันอยู่ ปูเสื่อรอยังไม่ยุบใช่ไหม
ไม่อยู่อาจารย์มาโท
<laughs>
เออคุณแพรรี่คุณต้องไปบ้างนะคะ
เออไม่เจอคุณแพรรี่
ไปไหนคะ
ไปปูเสือรอ
ปูเสื่อรอ
อ๋อเขาว่าเชิญไปแต่ว่าหนูไม่ว่าง
เขาไม่ไปรายการนี้
นี่ไง
ไม่ไปไปแต่ว่าวันนั้นน่ะหนูไม่
เออเห็นไหม
<laughs>
ว่างเขาเชิญไปอยู่จะไปคุยเรื่องอะไรตอนนั้นมีประเด็นเรื่องอะไรว่าดังๆกำลังดังๆเออเออเออหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละแล้วหนูแบบ
คุณเทนะคะคุณเทปูเสือรอนะคะ คุณเทนะคะ
ไม่ได้เทค่ะพอดีไม่ว่างค่ะ
อ่ายังไงทุกคนส่งคำถามมาเร็วคำถามที่เป็นแบบสาระไหนลองหน่อยสิ
เออ
ไม่เราแต่คุณแพรรี่อยู่ไกล
ใช่
ถ้าเวลาเข้ามากรุงเทพทีนึงมัน
อาจารย์น่ะพร้อม standby ตลอดเพราะบ้านอาจารย์อยู่หนองจอกนี่เอง
แต่เพราะเราจะอยู่กรุงเทพไงเอออยู่แค่นี้
มีแต่บอกว่าคุณแพรรี่สวยมาก
ขอบพระคุณค่ะ
เห็นไหมล่ะ
ชุดดำ
ชุดดำละมุนมาก
นะครับ
อาจารย์เบียร์แต่งหน้ากี่ชั่วโมง
ดอกไม้ขาวหน่อยหนึ่ง
<laughs> เยี่ยมมาก
ชุดดำดอก <laughs> ชุดดำดอกไม้ขาว
นะ เอออาจารย์เบียร์
ช็อตปะ
อาจารย์เบียร์แต่งหน้ากี่ชั่วโมง
อืม
เยี่ยมมาก
มาทุกคน
หาย
ชอบแกง
เออ มาคุยเรื่องอะไรไม่รู้อาจารย์เขาอยากคุยอะไรอ่ะ
ตาถ่ายตาถ่ายตรงนี้ลูกถ่ายถ่ายรูป
อาจารย์พูดอะไรก็พูดเนาะสอนธรรมะไหมวันนี้
ก็พูดธรรมะแหละเขาให้มาพูดธรรมะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่แบบเออ
ก็ไม่รู้แล้วแต่เขาถาม อืม
สงบ
สงบอ่ะพูดสั้นๆก็คืองดลื่นเริงนิดนึงแล้วก็
อ่าไว้อะไรอยู่
ไอเทปเราก็จะ on air ช่วงแบบปีใหม่
อ่า
ก็เลยก็เลยแบบ เอ่อมาแบบ ต้อนรับปีใหม่วิถีธรรมะกัน
อืม
อืมแต่ว่า
มาให้พร
แต่ว่าเป็นธรรมะแบบ
ก่อน
Gen แบบ Gen
เจนวายนะ
Y นะเออธรรมะแบบ Gen Y ธรรมะแบบไม่น่าเบื่อธรรมะแบบไม่ต้องพับเพียบพนมมือ
อ
อืม
ื ม
ธรรมะแบบด่ากันได้หยุมหัวกันได้
<laughs>
<laughs>
อาจารย์ใช้เซรั่มอะไรคะหัวใสมาก
<laughs> ทำไมทำไมทำไมแฟนคลับรายการนี้เป็นอย่างนี้ล่ะ
เออบูลลี่เก่งอีสันดาน
ส่งสติกเกอร์ก็ไม่ส่ง
เออ
ทุกคนถ่ายวิดีโอหน่อยสิ ถ่ายวิดีโอหน่อย
ไอ้อ่านไปไหม เอาเอาไปนะคะห้าสี่สามสองเอาใหม่ไหม
เฮี้ยมาก เฮี้ยมาก เขาถ่ายแล้วค่ะ
กดกดยังคะเอาเหรอคะ
ทุกคนเฮี้ยมากแฟนคลับรายการโพลิพัทเนี่ย ถามอาจารย์เบียวว่าใช้ใช้เซรั่มอะไรหัวใสมาก
ใช้เซรั่มอะไร สันดาน
ตั้งแต่
มีเอฟเฟกต์ด้วย
ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะมันถามว่าอาจารย์แต่งหน้ากี่ชั่วโมง
หลายดอกกันพวกมึงเนี่ย
เออ อ๋อเขาเป็นอย่างนี้กันเองเหรอคะ
เออ เอาเป็นอย่างนี้แต่
เขารักอาจารย์แหละเขาแซวเออแซวแบบกรุบกริบ
เอาเขารักอาจารย์อ๋อโอเคเขารู้แล้วเขางวดนี้ออกอะไรคะคุณคุณแพรรี่กับอาจารย์
เออ อาจารย์แล้วทำไมอาจารย์ถึงแบบผันตัวเองเป็นแบบนักใบ้หวยใบ้เลข
โอ้
เออ
อย่างนี้ล่ะ
ไปใบหาอะไรไปซื้อกันเอง
อ้าวแต่มันออกเลขอาจารย์เลยนะ
กูไป ก็มันไปออกรถมามันซื้อกันที่โชว์รูมรถตั้งแต่
อืม
เออ
โชว์รูมรถไหลออกมามีคนถ่ายรูปมาไปซื้อกันหมดทั้งประเทศ
แล้วมันก็ออก
ออกอาจารย์นะด่ามากูขอให้มึงชิบหาย
เออ
กูขอให้มึงชิบหายเพราะเลขนี้ปรากฏมันได้ถูกกันหมดเลยทีนี้
นี่แหละไปด่าเหมือนให้พรไงยิ่งด่าเหมือนยิ่งให้พร
เออ อาจารย์งวดนี้ล่ะ
สรุปคนรวยกันใหญ่
เออเราไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับเลยสองตัวท้ายพอดี
เออแล้วแล้วงวดนี้ล่ะอาจารย์
เออ
ไม่มีหรอกมันไปคุยกันเอง
สรุปอาจารย์สนับสนุนให้คนเล่นหวยไหม
ไม่สนับสนุนด่ามันอยู่เนี่ย
<laughs> ถึงว่าพี่หมีแบบรวยเอารวยเอาแอบไปซื้อนี่เอง
<laughs> มีคนไปถูกไปถูกจนปลดหนี้เลยนะ ถูกไปแสนก็มี
อืม นี่เห็นไหมล่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
ตื่นทำของแท้
แปดแปดเหรอ
ตื่นทำแบบใด <laughs> เออ
ตอนแรกตื่นทำหลังๆตื่นเลข
เออมามาสติกเกอร์มาจ้า
มันโลภกันเหลือเกิน
ขอของขวัญหน่อยสิ
อะ ขอของขวัญหน่อยคุณแพรรี่คุณเสียชื่อนะคุณเป็นดาวติ๊กต็อกอ่ะ
ให้ ให้แพ้แน็กชาลีได้ไงดาว ติ๊กต็อกนี่คนนี้ดาว
เออ
ติ๊กต็อก
อาจารย์ด้วย
เออ
อาจารย์ด้วยแพ้แน็กชาลีมากๆเออ
ทุกคนขอของขวัญสักชิ้นหนึ่งสิคะ
จะไปขอมาได้ยังไงเคยสั่งว่าอย่าให้
เอาแฟนคลับคุณแพรรี่มีไหมคะแฟนคลับคุณแพรรี่มีไหมคะ
เออมีไหมอ่ะมีไหมใครใครเป็นแฟนคลับแพรรี่ขอดูของขวัญหน่อยสิ
เออมีไหมคะ
อ่าไหนดูหน่อยสิ
สิงโตสิงโต
นี่มาแล้วนี่ไง
สิงโตอยู่ไหนเอ้ ยหัวใจหัวใจ
หัวใจหัวใจ
เอ้ยนี่ไงมีอยู่นะเออ
อาจารย์บอกหัวใจกระจอกมากอาจารย์เคยบอก
หัวใจกระจอกงอกง่อยมาก
เออ
อุ๊ยคนดูเยอะอยู่เหมือนกันนะ
คนดูเยอะคนดูเยอะค่ะ
เออมาเลย
เกือบสามหมื่นคนแล้วนะฮะ
โอ้โหช่องใหญ่เนาะช่องใหญ่เนาะเอออ่ะไปเถอะเดี๋ยวเตรียมตัวนะคะเจอกับเทศกาลโพลิพัท
ตอแหล ตอแหลอีกแล้ว
เอออาจารย์บริพัตรใช่แล้วขอขอเชิญคุณมาขายของด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ เออ ไหลช่ำ
มีของขายด้วยเหรอ
เออ
นี่ไงก็
ขายอะไร
ไม่หมายถึงว่าปักตะกร้าในนี้แหละอาจารย์
นั่นแหละจากอ๋อหมายถึงว่าเอาคนมา
อ๋อ
ใช่
ปาก
เทศกาลบริพัตรไงอาจารย์
จัดให้
ได้ไหมล่ะ
เออ
หมอปลาใส่แว่น
<laughs> สันดาน
หมอปลาใส่แว่นคุณแพรรี่
หมอปลาเขาไม่ได้สายนี้หมอปลาเขาสายดำ
เออ
อันนี้ก็สายขาว
เออพูดไป
เหมือนตรงไหนเนี่ย
โครงหน้าคล้ายกันค่ะ
เออ
ฮะจานดื่มเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ไหม
ไม่ดื่มมึงก็ตามมาถามว่าแต่ช่องกูอย่าช่องนี้ มันมาถามก่อนหน้านี้แล้วนะตั้งแต่ช่องอาจารย์เนี่ยคำถามนี้อีคนนี้แหละ
เอามีใช่ไหมคะอาจารย์ เออ
เออเออเออมันทำไม
อีคนนี้เหรอ
อีนี่
อาจารย์
คือ
เลย
คือมันจะให้อาจารย์ดื่มไม่ได้
เออหรืออาจารย์ไปเดินไหนตอนกลางคืน
เออ
เออเขาเห็นหรือเปล่า
เขาเห็นหรือเปล่าเดินเซอ่ะ
โอ้ยสภาพอย่างกูไปเห็นใครก็จำได้
เออ
แล้วที่อาจารย์เอากระโถนบังหน้าแล้วเต้นไม่ใช่อาจารย์ไหม
ไม่ใช่
<laughs> แล้วอาจารย์บอก
มีคนส่งมาฟ้องอยู่นะไปออกคอนเสิร์ต
อาจารย์ไปเต้นแบบเรียนแบบลิซ่าด้วยใช่ไหมหนูเคยเห็นอยู่นะ
เออ เออใช่ไหมเห็นไหมล่ะ
โอ้
อุ้ยเห็นไหมคนแค่ไลฟ์ก็มันแล้วปะ
ปัญหา อีตัวปลอมนี่ดังกว่ากูอีตัวจริงอีกจะบอกให้ แต่ละคนมัน
คนไลค์คลิปเป็นแสนน่ะ
เออ
หรอ
มันคนดูเป็นล้านอ่ะ
เออ เต้นแบบแขว่งขา
หรอ อาจารย์
เออ
เอากระโถนปิดหน้า
ถ่ายโอโอลี่แฟนไหมคะ
คือช่องบินนะ
อีชิบหาย
เฮ้ยแต่ละคนมันนะ
เออ
มันน่ารักเนาะ
พูดไม่ได้เรื่องนี้พูดไม่ได้
พูดไม่ได้เห็นไหมล่ะ กระโถนอยู่ไหนคะ
เออกระโถนอาจารย์อยู่ไหนวันนี้
เออกระโถนไปไหนวะ
เอออาจารย์เตรียมก่อนนะกระโถน
วันนี้มีกระโถนไหมครับวันนี้
มีมี
เฮ้ยหมวกมาแล้วโอ้โหทุกคนมันอายเขาอายแขกรับเชิญเขา
ส่งมาเลยส่งมาเลย
ยูนิเวิร์สให้คุณแพรรี่หน่อย
อ้าวขอขอดูของขวัญชิ้นใหญ่สักชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ได้ไหมสักชิ้นหนึ่งอยากเห็นนะ
ได้ไหมเออ
ไม่มีเทพเลยเหรอช่องโพธิพัฒน์เนี่ย
<laughs>
ไม่มีแต่เทพเลยเหรอมีแต่มารเหรอคะหรือยังไง
เธอฉันอายเขานะเนี่ยสามหมื่นคนเนี่ย
โอ้ไม่มีเทพเลยเหรอช่องเนี้ย
เธอโชว์ไปเร็วโชว์ไป
อื
universe เร็ว
ม
มายัง
วันนั้นเน็กชาลีได้อะไร
แน็กชาลีได้ไอเนี่ยค่ะปาวาน
เอาประวานโถ
อ๋
ปา
แค่ประ
อ
วาน
วาน
เอ้ย
อ่ะงั้นคุณทำให้ได้มากกว่านี้ค่ะคุณอาจารย์เบียร์
ขิงด้วย <laughs> โชว์โชว์
เอาไปอีซีไปเลยจ้ะ
เออ
เออ
ไปอีซีแดดเดียวจ้ะเชื่อกู
ในตะกร้านะในตะกร้า
เออ
นึกว่าแฝดค่ะ
มึงมองยังไง
มันเหมือนเท่าไหร่
มึงมองยังไงมึงว่าแฝด มึงดูก่อนคนทั้งชุดทั้งผมคนละสีคนละทรง
ไม่มีหาเลยเหมือนกันเลย
โอ้กล้าพูดมันนึกว่าแฝดมึงดูยังไงเหมือนแฝดเนี่ย มึงดูทั้งผมทั้งอะไรคนละเรื่องเลย
save ไลฟ์ไปไหมเนี่ย เออ นะฮะ แฝดชายหญิงไงคะแฝดชายแฝดหญิง
อ๋อ
อืมอ่ะคุยกันมาแล้วทุกคน
นี่กว่ากูจะได้เข้ารายการเสียกูหมด
<laughs> อาจารย์แต่พูดเบาๆแต่พูดเบาๆเนาะเออ
ไม่ใช่แล้วอาจารย์อาจารย์หมดมาก่อนแล้วเมื่อกี้ อาจารย์หมดมาตั้งแต่บนรถตู้แล้ว
จริง
พี่หมีแหละชอบให้อาจารย์ทะเลาะกับใครไปเรื่อยมัน
หมดตั้งแต่ที่บ้านเนี่ยนะ
เออ
อุ้ยเขาบอกว่า
วันนี้อาจารย์ไลฟ์สดตั้งแต่สิบโมงเช้าลงอีกทีตอนห้าโมงเย็นไอ้สี่โมงเย็น
เออ โห
โอ้
สี่โมงครึ่ง
โอ้โห
ไลฟ์มาราธอนมาก
โอ้โหเขาบอกว่าขอเป็นเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ในวงการได้ไหมคะ
โอ้จะมาจิ้นหาอะไรกู
วงการอะไร
วงการพระเครื่องไง ฮะ
วงการผ้าเหลืองเหรอมึง
วงการพระเหลืองอ่ะ
เออ เดี๋ยวก็ยุ่งอีกนี่รอไปถวายปิ่นโตอาจารย์อยู่เนี่ยอาจารย์ก็ไม่บวชสักที
อัปเดต
เออกูจะไปบวชกูก็บวชไม่ได้เนี่ยที่ผาย
อืมอืม
อืม
แล้วก็มีคนเข้ามาถามกูจังวันนี้ก็ทะเลาะกันเรื่องบวชนี่แหละ
วันนี้ทะเลาะกันคนดูเป็นหมื่นเลยอ่ะ
คนดูเป็นหมื่นวันเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
ทะเลาะกันเรื่องบวชนี่แหละ
อ๋อเหรออ่าอาจารย์ดูหมอนทองกันไหมคะคุณแพรรี่คุณดู
ไม่ได้ดู
เชียร์อยู่เชียร์เชียร์น้องๆอยู่ก็
เชียร์อยู่ไหม
แต่ได้ยินอยู่
ให้กำลังใจ
เออให้มันใจ
นี่ไงมาแล้วอะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
ฝ่ามือไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เธออันนี้มันอายเขาอันนี้มันอายเขา
ฝ่ามือพายุ
อ้าวนี่อายอีกเหรอ
อายยังอายอยู่ยังอายอยู่
อันนี้ยังอายอีกเหรอ
มึงต้อง universe แล้วงานเนี้ย
ค่ะ ยังไม่มาเลยเนี่ย
ต้องแบบมาเต็มหน้าจอ
เออ
เออ
เออมายังแฝดโมเน่เหรอคะคนไหนคะ
คืออะไรอะแฟโมนี่
แฝดน้องนะคะน้องน้องโมเน่
น้องโมเน่เหรอมีที่ไหนล่ะ
ไหนคนไหนคะ
อืม
อ่ะทุกคน
ส่งมาค่ะ
ใครพี่ใครน้องคะ
ของเพลลี่น่าจะเด็กกว่าอาจารย์ป่ะ
มา
เด็กกว่าค่ะ
อ่า
เด็กกว่า
หนูรุ่นน้องอาจารย์
ทุกคนรอดูนะสามแซบอะ on air วันไหนไม่รู้อะ
ปีใหม่
ปีใหม่อะปีหน้าทุกคน รักทั้งสองคนค่ะ อาจารย์ขายหมูแดดเดียวหน่อยค่ะ
ไปกดในตะกร้านู่น
โอ้ตะกร้าอยู่นู้นนี่มันช่องโพลิพัท
เวลาเขาอยู่ เวลาเขาอยู่ใน เวลาเขาอยู่ในช่องไม่ซื้อ
เออว่าอย่างนี้อยากได้อยากซื้ออยากกิน
ขายไม่ซื้อหรอก เวลาขายไม่ซื้อเวลาซื้อไม่ขายสวัสดีจ้า
สวัสดีปีใหม่ก่อนนะคะ
สวัสดี
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม
แม่ชมค่ะ
่
แม่ชมสวยมากเลย
แม่ชมอะไร
สรุปได้ดอกไม้ยัง
อ่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหนั่งอยู่ตั้งนานได้ดอกเดียวค่ะคุณแพรรี่อ่ะ
ไม่มีคนส่งของขวัญให้เลย
เออ คุณแพรรี่คุณสู้เขาสิอายแน็กชาลีมากเลยตาละ
มันช่องไม่ดังไงคนดูไม่เยอะ
โอ้ยตายแล้ว แม่มาแล้วค่ะแม่มาแล้ว
อะไรเพจโพลิพัทหรอ
นี่อุ้ยอันนี้อาจารย์เอาโถสีแดงมา
เปิดพลิพัฒน์ค่ะ คุณชมพู่มาแล้วค่ะคุณชมพู่มาแล้วค่ะ
อุ้ยนี่ฟิลเตอร์อะไรเนี่ย
แม่นะโสดฟิลเตอร์อะไรล่ะ
เห็นไหมกูบอกแล้วฟิลเตอร์
อาจารย์เบียร์ก็หน้านี้
วีมาก
น่าอยู่
ไม่มีฟิลเตอร์นะคะช่องเราไม่มีฟิลเตอร์ทุกคน คุณชมพู่สวยเห็นไหมล่ะ
ตาแบบ
ทุกคนมงควรลงแม่นะวันเนี้ย
เหรอฮะ
นะคะ
เปย์แม่หน่อย
เปย์แม่หน่อยเร็วเปย์แม่หน่อยเกลออกกล้องหน่อยน้องเกลออกกล้องหน่อยเขาบอก
พี่แพรที่เดินออกจากประตูได้แต่อาจารย์ได้เนาะ
ฮะ
เดินได้ค่ะเดินได้อาจารย์เดินได้ไหมเดินได้ได้โอเคเออ
ได้ทำไมจะไม่ได้
เดี๋ยวกลัววิบวิบวับวับเดี๋ยวกลัวอาจารย์
ตราบใดไม่ได้บิณฑบาตเดินได้หมด
ได้หมดได้หมดได้หมด
อยากให้กุ้งสุธิราชมาออกค่ะ
ใครคือกุ้งอ๋อพี่กุ้ง
พี่กุ้งสุธิราชได้ค่ะเดี๋ยวจะรับเรื่องไว้นะคะ ยังไงคะ
โอเคค่ะ
แม่แอปมาจ้าอยู่นี่จ้า
นี่คือจะนั่งสามเหรอคะ
ใช่ค่ะ นั่งไลฟ์ไปด้วยเลยได้ไหมคะ
แบ่งฝั่งเลย
ได้ไหมคะ
แฟนเด็กนั่งฝั่งเดียวกัน
เขิน
โอ้แรงมาก
เขาบอกอาจารย์หน้าใสเออนะ ใช้เซรั่มอะไรหัวใสมากเมื่อกี้
หยาบมากแรงมาก
กว่า
ได้เนาะ
ทำไมเอฟทำไม แฟนรายการนี้เขาเป็นอย่างนี้กันเหรอ
เออทำไม
หรือว่าโพลิพันธ์นี่เรียบร้อยสุดแล้ว
อีแฟนคลับชอบมีชั่วจังเลยฮะ ด่าน
อุ้ยตายแล้วหนูจะโดนบล็อกไหมนี่
โอเค
ใส่จริงทุกคนอยู่ไกลๆยังใส่อยู่เลย
ตั้งแต่ เปิดแปลกใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเขามาปรึกษาได้
อ๋อโอเคได้ค่ะ
นี่ก็เอาออก
มันมะพร้าว <laughs> อาจารย์เขาถาม
คู่กันเป็นเป็นมันดามันขาว
ตามมาเลย ถ่ายรูปกับแม่ชมรูปหนึ่งได้ไหม
อาจารย์แม่ขับถามว่า ใช้น้ำมันมะพร้าวทาหัวเหรอ
ตรงไหนตรงนี้
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้สวยไม่ยืนสวยโฆษณา
โอ้ทำไมดูเรียบร้อยจังกล้องนี้
อ้าวไหนกล้องไหนอ่ะ
นี่ไงคะเขาถามน้องเกลอยู่ไหน <laughs> นี่ไงน้องเกล น้องเกลไหม <laughs> น้องเกลของคุณแม่ ทุกคนนี่ไงน้องเกลของคุณแม่
แรงมาก
น้องเกล
คุณแม่อะไรล่ะ
น้อง ทำพูดกับน้องเกลได้ไหมคะคุณแพรรี่
เออ
พูดกับน้องเกลได้ไหม
เราพูดยังไงเนี่ย
แม่เขาพูดเลยนะ
เอาประโยคไหนดีอะ
จะไปแข่งน้อง
งูมันเยอะมันเยอะอ่ะ
ตรงนู้นมีกุ๊กกูอ่ะ
เออต้องไม่มีกุ๊กกู
นี่มาเป็นธีม มันดำมันขาว ใช่เราเปิดมาก็สวัสดีปีใหม่แม่
ฉันไม่ให้เขาร้องแล้วพวกเธอไม่ได้ส่งสติกเกอร์อะไรมาเลยฉันไม่ให้เขาร้องหรอก เธอจะมาขออะไรแบบนี้คะ
เหมือนธรรมะกับธรรม
<laughs>
ขาวดำมาเลย
อุ้ยทำไมโดนบล็อกแล้ววะ
อืมจริงเหรอ
จริงอ่ะ
งั้นเปลี่ยนช่องค่ะ
เออ
แอปทักษะออนค่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ ขึ้นบ้างแล้วเฮ้ยนั่นคือใครอะในจอ
no filter ค่ะแม่ no filter ค่ะแม่ no filter ค่ะแม่ สวัสดีค่ะเปิ้ล
น้องซื้อฟิลเงินหรือยังไง
เอ๊ะ
วิงมาก
คุณแอปสวย no filter ค่ะน้องปีอันนี้คุณแอปกับน้องปีค่ะ
ไม่ต้องมาแซวแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแม่ลูกแล้วค่ะรายการนี้แกงเบอร์ใหญ่มาก
สนุกสนานไหมทุกคน
ไหนหน้าตากลับมาเหมือนเดิมไม่ใช่อ่ะ
อันนี้ no filter แม่สวยทุกคนเห็นไหมล่ะสวยจริงฟิลเตอร์แรงมากทุกคนไม่ได้ใส่
เออ
ใส่ฉันดูเป็นหลักฐานเนี่ยใส่เห็นไหมฉันไม่ได้สวยขนาดนี้
ปีไหนคะปีใหม่คะ <laughs> ปีหน้า คุณแพรรี่เขาถามว่าปีไหนคะ ลูกสาวชื่อปีใหม่คุณอะปีไหน
ปีนี้แหละค่ะเวอร์ชันล่าสุด
สวยไหมทุกคนสนุกไหม สนุกไหมรอดูเทปนี้นะ ขอจะไม่เห็นจะได้เลย อาจารย์บอกว่าพี่เปิ้ลอาจารย์บอกแฟนคลับช่องนี้จนมาก เขินนะฉันเขินเขามากฉันจะไม่มาแล้วนะทุกคน อันนี้ช่างแต่งหน้านะคะคุณยิมดูนะคะหน้าสด เห็นไหมล่ะ สวยปะ สวยเลยอะ อยากดูอาจารย์ <laughs> อาจารย์อยู่นี่ค่ะ
เขินไม่เจ้าทำอะไรอย่างนี้เขินอ่ะ
จะเริ่มแล้วทุกคน เขินเขามากเลย universe ก็ไม่ได้
โอเคพร้อมค่ะ นี่กระโถนกระโถน
กระโถนอยู่นี่ค่ะ อาจารย์กำลังจะเริ่มแล้วทุกคน
พี่แอฟถามได้นะว่าเขาเรียกกระโถนกระโถนคือ signature จ้ะ
ไปแล้วนะคะทุกคนไปก่อนนะรายการกำลังจะเริ่มค่ะ สวัสดีค่ะ